Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei. Mai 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 mai. Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei. Mai mai mai.
สวัสดีครับ ผมนายบุญทรง พุ่มบาน ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนแกลงวิทยสถาวรครับ
ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนห้วยยางวิทยา จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตรบัณฑิต เอกวิทยาการคอมพิวเตอร์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง จังหวัดราชบุรี ระดับประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู ทุน สควค รุ่นที่ 14 จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี รุ่น 3/55 การจัดการเรียนรู้ในภาคเรียนที่ 2/2555 2555 ปฏิบัติงานด้านการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาดังต่อไปนี้ 1. รายวิชาโปรแกรมห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 2 คาบต่อสัปดาห์ 2. รายวิชาซอฟต์แวร์ประยุกต์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 10 คาบต่อสัปดาห์ 3. รายวิชาการงานพื้นฐานอาชีพ 5 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 6 คาบต่อสัปดาห์ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย 1. สังกัดกลุ่มงานบริหารบุคคล โรงเรียนแกลงวิทยสถาวร ในส่วนงานวางแผนอัตรากำลัง และกำหนดตำแหน่ง 2. ครูที่ปรึกษาประจำระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/11 3. เวรรักษาการสถานที่ราชการ ส่วนของครูชาย 4. ผู้ดูแลและพัฒนาระบบแฟ้มพัฒนางานอิเล็กทรอนิกส์ e-Portfolio การจัดการเรียนรู้ ภาคเรียนที่ 1/2556 ปฏิบัติงานด้านการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาดังต่อไปนี้ 1. รายวิชาการสื่อสารข้อมูลและเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 3 คาบต่อสัปดาห์ 2. รายวิชาการงานพื้นฐานอาชีพ 5 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 3 คาบต่อสัปดาห์ 3. รายวิชาการงานพื้นฐานอาชีพ 9 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 1 คาบต่อสัปดาห์ 4. รายวิชาการโปรแกรมเบื้องต้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 1 คาบต่อสัปดาห์ 5. รายวิชาคอมพิวเตอร์ช่วยสร้างงาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 10 คาบต่อสัปดาห์ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย หัวหน้างานอัตรากำลังและกำหนดตำแหน่ง โรงเรียนแกลงวิทยสถาวร ครูที่ปรึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/9 โรงเรียนแกลงวิทยสถาวร เวรยามรักษาการสถานที่ราชการส่วนของครูชาย ผู้ดูแลและพัฒนาระบบแฟ้มพัฒนางานอิเล็กทรอนิกส์ e-Portfolio ของครูโรงเรียนแกลงวิทยสถาวร ผู้ดูแลและพัฒนาระบบเช็คชื่อนักเรียนออนไลน์ e-Checking ของโรงเรียนแกลงวิทยสถาวร ผู้ดูแลและพัฒนาระบบบันทึกคะแนนพฤติกรรมนักเรียนของโรงเรียนแกลงวิทยสถาวร เรื่องเล่าจากภาพ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่ มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมผลงานของผม และพบกันใหม่ได้ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ